โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POONNY Story ด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Roblox นั่นเองนะครับ ใน map All Star นะครับผม โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดนะครับ สามร้อย Stardust นั่นเองนะครับ ผมก็ผมจะขึ้นให้บนหน้าจอแล้วก็ที่คอมเมนต์ละกันนะครับผม โค้ดก็จะเป็นอ่าในส่วนของ เอ้ย update code สองนะครับ ทุกคนอาจจะดูไม่ทัน นี่นะครับ update code สองแล้วก็ update code สามครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ก็ไปลง challenge ดี แอนด์ ดี ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็โอเคผมจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูสดๆเลยนะครับ ใน สามร้อย Stardust โอเค ไปกันเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้จะมาเอาทันจิโร่นะ จะมาเอานี่ครับ ตัวตึง rate ก็คือคูลเลอร์นะครับ โอเค ไปกันเลย คือไม่มีไง ตัวตึง rate คูลเลอร์ โอ้โห เปิดมาแล้วก็เรือแล้ว ไม่ไม่ไม่น่าได้หรอก สามร้อย Stardust ไม่ได้จริงนะเนี่ย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ อือเหือเอามาทำไมทั้งเนี่ย โอ้ลูฟี่ no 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 โอเค ไม่ได้นะครับ ไปไปไป มันยังไม่ครบอีกเหรอ ไม่น่าได้แหละ เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ถามจริง ฮะ ชินผู้ชมผมอึ้งจริงผมอึ้งจริง ใส่โค้ดสดๆ ได้เลย เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย งง อยู่ไหน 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 เอ้า เอ้า อยู่ดีก็ได้เลย เนี่ย โอ้โห ผมแบบ ผมสุ่มไปเยอะมากนะครับ ก่อน ก่อนผมใส่โค้ดด้วยซ้ำ เฮ้ย รอบเดียวออกเลย เฮ้ย โอเค ผมก็ได้คูลเลอร์มาเป็นที่สมใจผมแล้วนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> ได้แล้ววุ้ย